หมาป่าร้ายกับหมูยักษ์ ลึกเข้าไปในป่าแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้ทะเลสาบอันสวยงาม มีหมาป่าตัวหนึ่งอาศัยอยู่ ท้องของเจ้าหมาป่าส่งเสียงครวญครางด้วยความหิวโหย เขาหมายตาลูกหมูสามตัวแสนอร่อยเอาไว้ และกำลังรอโอกาสเหมาะๆในการจับพวกเขามาทำเป็นอาหารเย็น เจ้าหมูพี่ใหญ่มีนิสัยโลภและตะกละ เขามักกินอาหารของน้องๆเสมอ
เฮ้ย แอปเปิลนี่มันของฉันน่ะ ฉันจะเก็บไว้กินทีหลัง อืม หมูตะกละจอมโลภมากงั้นเหรอ รู้แล้วว่าจะจับนายได้ยังไง
เจ้าหมาป่าจอมวายร้ายวางแอปเปิลของโปรดของเจ้าหมูไว้บนทางในป่า และตั้งกับดักไว้ตรงสุดทาง
<laughs> กินแอปเปิลพวกนี้ให้เยอะๆเลยนะ เวลาฉันกินนายเข้าไปจะได้อิ่มท้อง <laughs>
เจ้าหมูตะกละตัวยักษ์ดีใจเป็นอย่างมากเมื่อเห็นว่ามีแอปเปิลหลากหลายชนิดอยู่ที่พื้นในระหว่างทางกลับบ้าน
โอ้โห ผลไม้สุดโปรดเนอะงำงำงำอร่อยอร่อยจริงๆเอาแอปเปิลอีกลูกอ่ะ อร่อยอร่อยจริง โอ้ตรงนี้ก็มีแอปเปิลเพียบเลยอ่ะ ต้องรีบเก็บให้หมดก่อนที่น้องๆจะมาเห็นซะแล้วอ่ะเพราะทั้งหมดนี่เป็นของฉันของฉันคนเดียว
ในขณะที่เจ้าหมูยักษ์พยายามจะเก็บแอปเปิลลูกสุดท้าย เจ้าหมาป่าก็ดึงเชือกกับดัก และตาข่ายหนักอึ้งขนาดใหญ่ก็หล่นลงมาทับเจ้าหมู เจ้าหมูยักษ์ดิ้นรน แต่เขาก็ไม่สามารถหลบหนีออกไปจากตาข่ายได้
เออช่วยด้วยช่วยด้วยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเออช่วยด้วย <laughs> นายหลงกลฉันแล้วฉันจะเอานายกลับบ้านไปกินให้หนำใจเลยเจ้าหมูตะกละ
ณตอนนั้นเอง น้องๆหมูผู้ซึ่งหิวโหยเป็นอย่างมากก็ได้ยินเสียงของหมูพี่ใหญ่
ช่วยด้วยปล่อยนะ ช่วยด้วยช่วยด้วย
เมื่อพวกเขารีบวิ่งเข้าไปตามทางป่าอย่างไม่ลดละ พวกเขาก็เห็นว่าหมาป่าจอมวายร้ายได้จับพี่ใหญ่ผู้โลภมากของพวกเขาไว้ได้
โอ้ไม่นะเราต้องช่วยเขาอะ แต่ว่าฉันไม่แข็งแรงนะแล้วฉันก็กลัวหมาป่าด้วย
ถึงอย่างนั้นแล้วเจ้าหมูน้อยผู้กล้าหาญทั้งสองก็ตัดสินใจเข้าไปช่วยพี่ พวกเขาตามเจ้าหมาป่าที่ลากพี่ใหญ่กลับไปยังรังของตน ด้วยความเหนื่อยล้าจากการลากหมูตัวยักษ์มาเป็นเวลานาน เจ้าหมาป่าพลอยหลับไป
นี่นี่ ฮะใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ชื่อเงียบๆสิพวกเรามาช่วยพี่นะ
น้องๆหมูทั้งสองพยายามผลักเจ้าหมาป่าออกไปเพื่อช่วยพี่ แต่พวกเขามีพละกำลังไม่พอ
บางทีถ้าพี่ให้เรากินแอปเปิลที่พี่ซ่อนไว้ในกระเป๋าพวกเราอาจจะมีแรงพอช่วยพี่ก็ได้นะ ไม่อะมันเป็นของฉันถ้าฉันออกไปได้ฉันจะกินให้หมดเลยอะ โอ้ เสียงพวกหมูเหรอ เสียงพวกมันเข้ามาในฝันเลยเหรอเนี่ย ฉันจะกินมันทีละตัวเลย งั้นพวกเราไปแล้วนะพี่ก็อยู่กับหมาป่านั่นไปแล้วกัน
ในที่สุดเจ้าหมูยักษ์ก็เชื่อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งไปเอาไปแต่ว่าเดี๋ยวฉันขอเก็บไว้อันเร็วเข้าเออก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาไปเอาไป
เร็วเข้า
สองพี่น้องกินอาหารที่ได้รับจากหมูพี่ใหญ่จอมตะกละ และในที่สุดพวกเขาก็มีแรงจะผลักเจ้าหมาป่าออกไปด้วยความสามัคคีพี่น้องหมูช่วยเหลือพี่ใหญ่ออกมาจากตะข่ายได้ด้วยความยากลำบากจากนั้นพวกเขาก็รีบกลับบ้าน เมื่อหมาป่าจอมวายร้ายตื่นขึ้นเขาก็โมโหมากที่เจ้าหมูหนีไปได้
ใครบังอาจมาขโมยอาหารของฉันไป
เจ้าหมูยักษ์จอมตะกละเข้าใจแล้วว่าการขโมยอาหารของผู้อื่นนั้นแสดงถึงความโลภมาก และตั้งแต่นั้นมาเขาก็ยินดีที่จะแบ่งปันอาหารสุดโปรดของเขากับน้องๆเสมอ โดยเฉพาะพวกแอปเปิลสีสันสวยงามพวกนี้